อ้าวนายรู้จักเขาด้วยเหรอ คนนี้น่ะนะรู้จักดี คนนี้น่ะนะ เขาชื่อว่าแจ็คกี้ ส่วนเขาที่ปากกับเขาแรกคือ ไปหาพี่เขาเถอะ พี่แจ็คกี้นะ ใช่เราไปหาพี่เขาเถอะในประเทศไทยไง ฮักเป็นคนละฟาสต์ฟู้ดเหมือนกันนะ รู้ว่าเบนจะไปไหน พี่แจ็คกี้แหละนะ แจ็คกี้ เกมแจ็คกี้ เราไปหาพี่เขาเถอะว่าแจ็คกี้อยู่ที่ไหน นี่ไงบ้านแจ็คกี้ สวัสดีครับพี่น้องน้องพี่ มีอะไรที่เราทราบครับถ้าจะกินมะม่วงข้างบ้านก็มาที่บ้านผมเรานะครับ แต่ผมไม่มี ถ้าพร้อมแล้วก็ทิมมะม่วงที่บ้านที่ข้างบ้านผมอ่ะปลูกมะม่วง ฮะ มะม่วงอะไรเหรอ มะม่วงสายพันธุ์ข้างบ้าน โอ้มะม่วงข้างบ้านนี่นะ ถ้าพร้อมแล้วก็ทิม โอ้โห แจ็คกี้นี่ ไม่มีมารยาทเลยแจ็คกี้ เป็นไงก็ไม่ เอาแจ็คกี้กินมะม่วงเป็นแบบทอมเลยใช่ไหมที่กินมะม่วงข้างบ้านทำเองมา แล้วทีนี้ไปเลย ขโมยสูตรลับแจ็คกี้ สูตรลึกลับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับเย้